ต้นนี้ไม่ค่อยหวานมันเลยวะ อืม นั่งเข้าไปข้างใน โอ้ยปันได้ชิแล้ว <laughs> หลายครั้ง
ข้างข้างคุณนั่นล่วงมาละ เอาบ่ทัน
อืม
เก็บลำไยแล้วจะกลับ
สวัสดีครับทักทายพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุภูสุขคนครับมาเที่ยวเหนือครับพี่น้อง มาเที่ยวเชียงใหม่ครับสวนลำไย เอาเบาหวานมาฝากพี่น้องครับ <laughs> เบาหวานกันครับครับ กินได้หลายห่อนในหน่วยใหญ่ๆนะครับสดๆจากสวนจะเอาเมื่อฝากทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงลูกๆหลานๆอยู่ทาง โดม สู้อาจารย์นักดนตรีกิน แบ่งปันเบาหวานสู้กันครับ สัญญาว่าจะไม่เป็นเบาหวานคนเดียว <laughs> สวนอยู่เชียงใหม่ครับ สวนของบ่เฒ่า ยังบ่ทันได้เก็บเหลือเป็นเหลือไว้ให้ว่า จงไปถามผมมาเก็บซอยไปนะป้าจงไว้หลายให้ ว่าได้สิเก็บแล้วง่าย
สามวันเขาบอก
อืม ตามมันเหรอ แห้วไม่มีเหรอ
ไม่มี
มีแต่ไอ้ดอยอย่างเดียว นี่โอ้ดก พาพี่น้องมาเที่ยวครับพาพี่น้องมาเที่ยวผ่อนคลายครับผ่อนคลาย อาจจะนอกเรื่องสาวน้อยเล็กน้อยเด้อพี่น้องเด้อพามาเที่ยว เปลี่ยนบรรยากาศชมสวนลำไยกันครับที่เชียงใหม่ครับอำเภอแม่วางครับพี่น้องมายาม บ้านทางเชียงใหม่ครับ มาแต่เมื่อคืนนี้เดินทางได้สองทุ่มเมื่อคืนนี้ครับเพิ่งฮอดวัง ช่วงเก้าโมงเช้า โอ้ขับรถเมื่อยคัก <laughs> ขึ้นเขาน้ำหนาวเพชรบูรณ์ อืม ผู้ใดอยากออเดอร์สนใจออเดอร์ได้นะครับออเดอร์เบาหวานครับ <laughs> เบาหวานเต็มต้นเลย ขอบคุณครับ อืม พอจงไว้ให้จงไว้ถาผมมาเก็บซอยไปนะ อำเภอแม่วางครับบ้านสารพีตำบลทุ่งรวงทองอำเภอแม่วางครับผม นี่ครับย่างดกเลยเห็นในผมเก็บไว้เก็บแล้วไง พอเฒ่าจงไว้ให้เก็บไปซะ ตายแล้วหลายคัก เก็บลำไยที่เชียงใหม่เสร็จแล้วแวะมาเก็บทางเชียงรายเด้อเด้ออาจารย์โอครับโอ้ยถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปเที่ยวทางเชียงรายครับ สมัยตะกี้ก็ไปไปดูอยู่ครับสมัยตะกี้น้องน้องชายเรียนอยู่เอ่อ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงครับจังหวัดเชียงรายไปเที่ยวดูอยู่เชียงรายทางเชียงรายครับ อืมคุณแม่ คุณแม่ครับ
เยอะมากเหลือประมาณสามสิบต้น รุดบอกเหลือประมาณสามสิบต้นที่ยังไม่เก็บ
อ๋อสามสิบต้นที่ยังไม่เก็บเก็บไปแล้วหนึ่งถึงสองสวนอันนี้สวนที่สาม
สวนนี้เหลือประมาณสามสิบ
เรือไปถาแล้วเรือไปถ่ายเมียแล้วมาเก็บ อืม
แม่เก็บบักลำไยแล้วจังสิกลับ
วิน <laughs> ตัวสีแล้ววิน หลายสามสิบต้นมา ปาด
ต้นละมีแต่ต้นดกๆ
อืม แม่วางสันปะตองใช่ครับใช่ใช่ใช่เข้าเข้าตรงทุ่งเสี้ยวครับ โอ้แต่ว่า หน่วยเนากับหลายเด้
รุดว่าต้องให้มันร่วงนะ ต้องให้มันร่วงมันถึงจะโต
เงี้ย ถ้าถ้าหน่วยหลายกะมันกับบ่หวานเด้ แย่งอาหารกัน
ร่วงบ้างไม่ต้องเสียดาย
อ๋อพวกนี้แม่แม่ อืม นี่ครับ มาแบ่งปันมาแบ่งปันเบาหวานไปน้ำกันครับ อืม เดี๋ยว ให้พี่น้องรับส้มกัน เอา
อันนี้ต้นต้นนี้หนึ่งยอด
อัตโนขึ้นมาละบอยินดีต้อนรับเนอครับผมมาแล้วครับมาแล้วครับมาเมื่อคืนนี้ครับถึงตอนเช้า มาเมื่อคืนนี้ถึงตอนเช้า
เก็บลำไยเสร็จผมค่อยกลับแล้ว
ประมาณสามวันสี่วันนะครับ
โอ้โห โอ้ โห
ประมาณ ผมคิดว่าประมาณสี่วัน
หนักเกิน
อาจจะไม่ถึง
ป้าป้าผมก็อยู่ทุ่งเสี้ยวอ๋อครับครับครับคุณ
เหลือส่วนแน่ส่วนเดียวแต่เนี่ย คุณเก็บหมดแล้ว
เก็บแล้วมื้อใดบ่นี่ได้สามมื้อสี่มื้อแม่นบ่
เขาจ้างกันไหมนี่ธุรกิจ
จ้างค่ะ
อ่ะ
ที่บ้านก็จ้างสิบเอ็ดเนี่ย เป็นคนเมื่อวาน
จ้างยัง
จ้างเป็นรายวัน
จ้างเป็นรายวันครับ
อืม ครับ
คนคนรูดก็ อ่าสองร้อยฮะ
วันละสองร้อย
ครับ บางคนขึ้นก็สี่ร้อย
เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องมาเที่ยว ผมก็
แล้วเนี่ย
สไตล์ผมก็คือ เก็บกินไปเรื่อยๆ <laughs> ปากปากมีแต่ลำไย
มักหวาน
กินไปเรื่อยๆครับ เรามากินอย่างเดียว ฮัลโหลขายกิโลกรัมละเท่าไหร่ครับ โอ้ยจักบ่ทันผมก็บ่รู้คือกันครับแต่ว่า ราคา ก็ยินดีกับชาวสวนลำไยครับปีนี้ลำไย เอ เอ ก็อยู่ที่สามสิบบาท ก็โอเคอยู่ที่ว่าจัมโบ้ ก็ได้ผลผลิตเป็น ที่น่าพอใจ การราคาค่อนข้างที่จะดีหน่อยปีนี้ กินอย่างเดียว <laughs> กินอย่างเดียว
มาช่วยกิน มาช่วยช่วยกิน
หักไปแหละหักไปแหละ หักไปกินบ้านอ่ะ
ง่ายไง
เลย
นะ
ห่างหน่อย
ไปครับ
อย่ากินหลายๆมันจะเป็นเบาหวาน
ยังว่าเอาเบาเอาเบาหวานมาฝากพี่น้องยังว่า
กินอย่างระมัดระวัง
ลูกเดียวกับพ่อว่าไอ้กินได้นะว่า
อืม
กินอย่างระมัดระวังด้วยยุ่งกับมีอยู่ตัวนี้
นี่
ยุ่งยุ่งดำคืออยู่หน้าเหรอ
เย็นเยอะ แค่ออนจอยพอแล้ว
เรียกเอาพี่น้องหน่วยไหนมันใหญ่เอาหน่วยนั้น มาแล้วปะ ไม่เอาเยอะหรอกผลไม้เราเยอะอยู่
ผลไม้ที่บ้านผมมีพูดไหมคะ
ฉันมาเก็บเดี๋ยวนี้เสือสีคำก็ได้หลายเติบแล้วดิ
มันพ่อกับเทิร์นไหมแม่
บอกว่าได้หลายเติบเลยเสือจะเป็นสิตกดิบ เพราะว่ามันก็บ่แดดมันก็บ่มันก็เล่น
คือบอกพาเงาะน้อยมาเก็บน้ำอาจารย์
ไปเก็บ เก็บอยู่ในร่มอยู่
เมื่อวานก็เดินทางมาก็เห็นเงาะน้อยกำลังไล่สดอยู่เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ครับไอ้ผู้จัดการมาเดียว ครับย่างเป็นตะเบิง กินอย่างเดียว เอาไปพี่น้องเก็บครับแล้ว อันนี้มาเยี่ยมชมสวนซื้อมื้ออื่นจังสิเริ่มเก็บครับ มื้อนี้พักผ่อนก่อน มื้ออื่นจะเริ่มเก็บละ ใหญ่ ส่วนฝั่งหนึ่งก็เก็บไปแล้ว อันอันพวกนี้เก็บเก็บเก็บไปหมดแล้วครับ อันนี้เก็บเรียบร้อยแล้วเหลือฝั่งนู้นแหละก็เลยเก็บสามสิบต้นไปครับ มามาดิ แปะมาทักทายพี่น้องครับยังบ่หายเด้อพี่น้องเด้อยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่อาจจะบ่ได้ทำบ่ได้เข้าไปไทยอย่างมากมาย มาเที่ยวเชียงใหม่ก่อนมานี่ แต่จะกลับเข้าได้บ้านแล้วครับพี่น้องขออนุญาตลงไหลไว้ก่อน ขอรับแอดเฟซได้ไหมครับอยากมีเฟซเป็นเพื่อนนะครับอ้าวได้ได้ได้ครับเป็น โอเค ผ้าเหี่ยวเป็นตะเบิงมานำก็ได้เออคือได้แหละเนาะ แต่ว่าเราสิปีน <laughs> เราเบิ่งเราปีนหมักต้นหมักลำไยก็จะเป็นตะเบิงเนาะ <laughs> พยายามเป็นตะเบิงอ่ะพี่น้องจะขออนุญาตลงไลฟ์ไปก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเยี่ยมชมมาชมบรรยากาศการเก็บการหูดลำไยครับพี่น้อง การเก็บลำไยเดี๋ยวตอนนี้เขาสิเข้าบ้านละ เตรียมตัวกินข้าวเย็นกัน โอเคสำหรับไลฟ์นี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับพี่น้องเจอกันไลฟ์หน้าครับขอบคุณครับมาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องสิครับสำหรับไลฟ์นี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ